สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น GPX Razer 220 ครับ จดทะเบียนปี 2020 เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ กล่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พอใส่ของได้นิดหน่อย รถที่ผู้ขายนำมาจำหน่ายจะเป็นรถเลขไมล์แท้ตามความเป็นจริงเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเป็นรถมือเดียวครับ จดทะเบียนปี 2020 เป็นรถมือเดียว ใช้งานไป 15,000 กว่ากิโลเมตรครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง 27,900 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 082-092-1298 ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณครับ